ฮือฮาดาราหนุ่มดังแสดงจุดยืนโผล่กลางไอจีให้กำลังใจ พิธา วันนี้ วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม หกหก ทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์โพสต์ภาพคู่น้องพิพิมลงอินสตาแกรมส่วนตัว แอดทิมปิตะพร้อมแคปชั่นระบุว่า โชคดีค่ะ คุณพ่อขอบคุณครับ คุณลูกพ่อจะพยายาม ท่ามกลางชาวเน็ตมากดไลค์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หนุ่มพิธาจำนวนมาก นอกจากนี้ก็พบว่าดาราคนบันเทิงมาแสดงตัวตนกดไลค์ให้กำลังใจด้วยอย่าง มอดปฏิภาณปฐวีการ ได้เคลื่อนไหวแสดงจุดยืนชัดเจนมาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของพิธาด้วยอีโมจิหัวใจสีแดงสามดวง ท่ามกลางชาวเน็ตมากดไลค์ถูกใจจำนวนมากเลยทีเดียว